อากาศลดลงเย็นลงแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องนะคะ ต้นตะไคร้เฮากะยังงามอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ก็คือสิกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วพี่น้องนะคะ เฮามาเบิ่งต่อไปว่าเขาสิทนอากาศหนาวได้ไปฮอดไสเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ นะคะ เอามาอวด มาอวดเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ปลูกผักต่างแดนอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเนาะนะคะ เมืองหนาวเนาะค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ ปลูกต้นไม้ในกระถางค่ะ ปลูกผักในกระถางเนาะค่ะพี่น้อง เอามาฝากนะคะ เอามาฝาก เอามาแชร์ค่ะ